เจาะคดีทีมฆ่าไล่ยิงถล่มรถนายกอบต.บางสมบูรณ์คดีนี้น่าลุ้นสวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช ก็ถือเป็นอีกคดีหนึ่งนะครับที่อุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญเมื่อนายกอบต.บางสมบูรณ์นะครับอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกถูกคนร้ายตามประกบยิงนะฮะใช้อาวุธสงครามรัวยิงจนรถเสียหลักตกข้างทาง นะครับปรากฏว่าตัวนายกอบต.ก็บาดเจ็บสาหัสแต่ผู้ที่เสียชีวิตกลายเป็นรองนายกและคนขับ นะฮะเหตุการณ์นี้คืออุกฉกรรจ์มากนะฮะยิงถล่มกันแล้วกล้องหน้ารถจับได้ด้วยนะฮะมีการรัวปืนปุ๊บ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 เลยรถตกข้างทางนะฮะซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้เกิดที่ถนน ปากท่อบางปรังนะครับ เตยน้อยหมู่สองตำบลศรีจุฬาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกจงเป็นจุดที่รถตกลงไปข้างทางตรงนี้ เบื้องต้นนะฮะมีการออกหมายจับคนร้ายสามคน เป็นคนที่เอารถไปซ่อนนะครับแล้วก็เป็นคนขับรถในคืนเกิดเหตุและมือปืน ซึ่งล่าสุดนะฮะทางตำรวจมีการเข้าจับกลุ่มนะครับเป็นคนซึ่งเอารถไปซ่อน ตรงคนนี้ชื่อนายธวัชชัยนะครับ ซึ่งตรงนายธวัชชัยก็ยังให้การปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้รู้เห็นเกี่ยวข้อง แต่ก็ยอมรับว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยมีการไปทานหมูกระทะ กับอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นมือปืน คือนายรัฐพล นะฮะนายรัฐพลนี่เขาสงสัยว่าจะเป็นมือยิงส่วนอีกคนหนึ่งก็คือนาย ภูมิวัฒน์นะฮะอันนี้คนนี้เขาว่าเป็นคนขับรถในคืนเกิดเหตุ ซึ่งสามคนนี้ตำรวจเก่งมากสามารถออกหมายจับ นะฮะซึ่งก็คงจะต้องมีพยานหลักฐานยืนยันว่าเป็นชุดคนร้ายที่ก่อเหตุในคืนนั้น ล่าสุดก็มีการจับกุมนายธวัชชัยนะฮะแล้วก็มีการยึดรถนะครับรถ เอช อาร์ วี ในคืนเกิดเหตุไว้ได้ นอกจากนี้ก็มีการค้นพบกระสุนปืนอีกสิบสามปลอกนะครับเป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุในคืนนั้น แต่ในส่วนของการที่ติดตามนายรัฐพลก็ปรากฏว่าภรรยาบอกว่าไม่อยู่บ้านออกไปข้างนอก แต่ส่วนนายภูมิวัฒน์ทางตำรวจก็มีการตามไปประกบที่บ้านก็บอกว่าคนรอบบ้านนะฮะละแวกบ้านก็บอกว่าหนีไปแล้ว ซึ่งสามคนนะฮะเป็นสงสัยว่าเป็นคนร้ายมีการขออนุมัติหมายจับ นะฮะเบื้องต้นก็บอกว่าเป็นผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยนะตรงนี้ก็ต้องมารอดูว่าพยานหลักฐานของตำรวจเนี่ย จะชี้ชัดได้ขนาดไหน ซึ่งถ้าเราจะมามองดูนะฮะว่าในส่วนของการที่พยานหลักฐานในจุดเนี้ยสามารถที่จะเอาคนร้ายมาลงโทษได้ไหม ถ้ามองตามแง่พยานหลักฐานโดยปกตินะฮะการจ้างวานฆ่าจะเป็นอะไรที่เอาคนร้ายมาลงโทษได้ค่อนข้างจะยาก เพราะว่าคนที่จ้างวานกับคนที่ลงมือส่วนมากเขาจะดีดหนีคือชิ่งออกจากกัน ซึ่งในส่วนนี้เบื้องต้นก็ต้องมาดูในส่วนของญาติผู้ตายนะครับเขาก็สงสัยว่าเป็นการทะเลาะในขั้วการเมืองท้องถิ่น นะฮะที่โต้แย้งกันในวงการเมืองในเกมการเมืองมีอยู่สองฝ่ายนะฮะไม่รู้ว่าฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้านหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งแนวทางสืบสวนนะครับ แต่เบื้องต้นนะฮะเรามาวิเคราะห์กันสักนิดนึงก่อนว่าพยานหลักฐานเท่าที่มีตอนนี้ จะเอาคนร้ายมาลงโทษได้ไหม หลายคนบอกโอ้โหแบบลุ้นมากเลยนะฮะว่าเพราะมือปืนนี่คือตอนนี้กำลังตามล่าแต่เบื้องต้นตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้ออกหมายจับผู้ก่อเหตุแสดงว่าหลักฐานต้องเชื่อมโยงมาจากจุดที่เกิดเหตุจนสามารถติดตามรถติดตามคนเอาไปซ่อนนายธวัชชัยติดตามบุคคลซึ่งสงสัยว่าจะเป็นมือปืนคือนายรัฐพลและนายภูมิวัฒน์ ผู้ก่อเหตุทั้งสามนะฮะออกหมายจับเลย นะครับแสดงว่าแนวสืบเชิงลึกนี่แม่นมาก ทีนี้เรามาดูนะฮะว่าที่พยานตำรวจมีตอนนี้นะครับก็คือจะมีรถ รถที่สามารถยึดได้และกล้องหน้ารถมีการจับภาพได้ในคืนเกิดเหตุเป็นสีเป็นยี่ห้อนะครับว่าจะสามารถยืนยันได้ว่าเป็นรถที่ก่อเหตุในคืนนั้นหรือไม่ ซึ่งตรงนี้ผมมองดูว่าสำคัญ นะฮะเพราะว่าถ้ายืนยันได้ว่ารถคันนี้ใช้ในคืนเกิดเหตุ รอยนิ้วมือเขม่าวดินปืนตำแหน่งคนร้ายทั้งหมดจะอยู่ในรถ นะฮะซึ่งตรงนี้สามารถเชื่อมโยงไปถึงบุคคลที่ก่อเหตุในคืนนั้นถึงถึงตัวนายรัฐพลและนายภูมิวัฒน์จะปฏิเสธว่าไม่ได้รู้เห็นเกี่ยวข้องแต่รอยนิ้วมืออ่าล่องรอยต่างๆซึ่งอยู่ในรถจะชี้ไปถึงตัวคนร้ายที่ก่อเหตุในคืนนั้นซึ่งจะเชื่อมโยงกับกล้องซึ่งอยู่หน้ารถของนายกนะฮะว่าเป็นรถสีนี้ยี่ห้อนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นพยานหลักฐานที่ยืนยันถึงตัวคนร้ายได้ค่อนข้างมีน้ำหนักมาก นะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ต้องมาดูในส่วนของปลอกกระสุนนะว่าเป็นกระสุนแบบไหนยังไงอาวุธปืนได้มายังไงและเชื่อมโยงไปถึงคนก่อเหตุซึ่งจะมีรอยนิ้วมือ ตรงนี้ต้องมารออาการขยายผลจากนายธวัชชัยด้วย นะครับว่าเขาจะยอมรับไหมในเมื่อพยานหลักฐานชัดเจน รถชัดเจนลายมือคุณในรถชัดเจนนะฮะ คุณเชื่อมไปถึงผู้ก่อเหตุละถ้าคุณยังให้การปฏิเสธโทษคุณนั่นคือร่วมกันฆ่า นะครับก็อาจจะลงโทษถึงประหารชีวิตแต่ถ้ายอมให้การรับสารภาพโทษก็จะเบาลง นะ นอกจากนี้ในส่วนของพยานหลักฐานถ้ารถคันนี้รอยนิ้วมือนะฮะรอยเขม่าวดินปืนรอยเท้าทั้งหมดสามารถมัดตัวคนร้ายทั้งสามคนนี้ได้ชัดเจน มันจะเชื่อมโยงไปถึงคนที่จ้างวานฆ่า นะครับตรงนี้ถ้าพยานชุดที่ก่อเหตุเขาซัดทอดก็โอเคละดิ้นไม่หลุดเพราะหลักฐานนี่จะไม่ใช่ว่าอาศัยแต่คำซัดทอด เขาจะต้องมาดูได้ว่าในวันดังกล่าวนะฮะกลุ่มคนร้ายน่ะมีการใช้โทรศัพท์ย้อนหลังขึ้นไปถึงใครบ้าง นะฮะเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มซึ่งทางญาติเชื่อว่ามีเหตุการณ์ทะเลาะกันในจุดของปมมูลเหตุจูงใจที่ถึงขนาดจะฆ่ากันได้ไหม นะถ้าย้อนหลังไปรวมถึงผลประโยชน์นะฮะมีการโอนเงินมีการจ่ายค่าตอบแทนให้แก่คนร้ายหรือไม่ยังไง นอกจากนี้ผู้ให้บริการนะฮะยังสามารถบันทึกข้อมูลการสนทนาได้ นะโดยปกติเราก็คิดว่ามีแค่หมายเลขโชว์มีแค่เบอร์โทรเข้าเบอร์ออกย้อนหลังไปแต่หารู้ไหมนะฮะทุกวันนี้สามารถขอข้อมูลการสนทนาได้เหมือนกัน นะซึ่งตรงนี้สามารถนำมาใช้ลงโทษได้ ตรงนี้มองดูว่าถ้ารถคันนี้รอยนิ้วมือสามารถมัดคนร้ายจนอยู่หมัดให้การรับสารภาพ คำซัดทอดน่าจะเกิดขึ้นแน่นอกจากนั้นหลักฐานแวดล้อมซึ่งจะเชื่อมโยงในการสื่อสาร จะมัดไปถึงผู้จ้างวาน นะฮะคดีนี้ถ้ามองตามรูปคดีที่ประเมินคิดว่า สาวถึงตัวผู้จ้างวานแน่ แต่คดีนี้เชื่อไหมว่าถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วมีการต่อสู้คดีตามหลักฐานที่ปรากฏ มือปืนอาจจะรอดนะฮะผู้จ้างวานอาจจะไม่รอดบอกเฮ้ยทำไมพี่อานนท์พูดแปลกๆคือข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรองนะฮะอันนี้ฆ่าสองศพแล้วก็พยายามฆ่าโดยไตร่ตรองอีกคนหนึ่งซึ่งตรงนี้อาจจะมองเป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทศาลก็น่าจะลงโทษที่บทว่าฆ่าไตร่ตรองซึ่งมีโทษถึงประหารชีวิตกรณีสู้แต่ให้การรับสารภาพโทษอาจจะเบาลงนะฮะเหลือยี่สิบห้าปีแต่ถ้าให้การปฏิเสธคำให้การเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาเช่นไปในคืนนั้นจริง มีส่วนเกี่ยวข้องบ้างมีการไป เคยไปติดต่อเคยไปพูดคุยน่ะมันเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาอาจจะลดโทษลงหนึ่งในสามนะซึ่งโทษอาจจะวางที่สามสิบสามปีสี่เดือน แต่ถามบอกแล้วทำไมไอ้คนจ้างวานไม่รอด คนจ้างวานเขามองดูเขาบอกว่าเฮ้ยมีแค่คำซัดทอดของจำเลยด้วยกันน้ำหนักน้อยนะฮะสาวไม่ถึงแล้วถ้าเราให้การปฏิเสธจะมีอะไรมาสาวถึงอัว แต่ถ้ากรณีว่าหลักฐานของทางตำรวจเขาสามารถเชื่อมโยงถึงข้อมูลการติดต่อทั้งหมด นะฮะแล้วผู้จ้างวานนะฮะเขาต้องบอกว่าเขาไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบซึ่งไม่มีคำให้การที่เป็นประโยชน์แก่การพิจารณาของศาลเลยนะฉะนั้นการลงโทษของศาลจะเกิดขึ้นสถานเดียวนั่นคือประหารชีวิต นะฮะลำพังการฆ่าคนตายโดยเจตนานี่ก็ประหารอยู่แล้วอันนี้ฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองซึ่งโทษหนักขึ้นทวีคูณนะฮะนอกจากนี้จะมีพรบอาวุธเป็นอาอาวุธสงครามด้วยโทษก็ไม่สามารถเพิ่มได้แล้วเพราะโทษถึงประหารชีวิต ซึ่งคดีนี้ผมมองดูนะฮะว่าในการติดตามจับกุมคนร้ายตอนนี้คิดว่าอีกไม่นานน่าจะสาวถึงตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมด นะครับแล้วก็คนที่จะรอดผมคิดว่าน่าจะเป็นมือปืนเพราะว่าน่าจะให้การรับสารภาพเพราะว่า น่าจะ จำนนต่อหลักฐาน นะครับแต่ส่วนผู้จ้างวานก็ต้องมารอลุ้นอีกทีเขาคือใครนะครับแต่มีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะแวะมาวิเคราะห์ช่วยอีกครั้งหนึ่งวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ